อ่ะมาครับทุกๆคนก็หลังจาก เกมเพิ่งอัปเดตมาเมื่อประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งของวันนี้เนาะก็ ถือว่า ผิดคาดผิดคาดสำหรับพี่เหมือนกันเนาะเพราะว่า พี่ก็ไม่ไม่คิดว่ามันจะอัปเดตเร็วขนาดนี้นะครับ เอ่อพี่คิดว่าตอนแรกน่าจะอัปเดตประมาณหกโมงเช้าหรือไม่ก็ประมาณ เจ็ดแปดโมงเช้าเนาะอืมแต่เอาไปมาก็คืออัปเดตเที่ยงคืนเลย เนาะ อ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ทำเป็นแบบสรุปแบบย่อๆแบบคร่าวๆให้เนาะเพราะว่า เอ่อ ส่วนตัวพี่พี่ตอนนี้พี่ไม่ไม่ค่อยว่างนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คืองานเยอะนั่นแหละ อืมเพราะงั้นพี่ก็เลยทำ มาทำเป็นแบบสรุปแบบย่อๆให้ก็แล้วกันเนาะเพราะงั้นข้อมูลบางบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอืมเพราะงั้นก็ อยากให้เข้าใจกันนิดนึงเนาะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปพี่ไม่ไม่ค่อยว่างช่วงนี้นะครับเพราะงั้น เอ่อ การทำคลิปของพี่มันก็เลยแบบอาจจะแบบกระชับนิดนึงนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการรีวิวตัวละครเนี่ยเดี๋ยวพี่ทำให้แน่นอนนะครับแต่ต้องใช้เวลานิดหน่อยเนาะ รอรอว่างก่อนนะครับอ่ะก็คือในอัปเดต สี่จุดศูนย์ นะครับสิ่ง ในอัปเดตที่เข้ามาเนี่ย ก็คือเป็นอัปเดตของบีทเทพมรณะเนาะอืมซึ่งจะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามานะครับก็คือสิบสองตัวนะครับเป็นอัปเดตใหญ่เลยเนาะ สี่จุดศูนย์ นะ อ่าเอ่อส่วน ตัวละครเนี่ยมันจะมีเจ็ดตัวนะครับที่อยู่ในตู้ summon เนาะอืม ก็มี ตัวแรกก็คือโอริฮิเมะนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวอิจิโกะมี อิจิดะอุริวมี คุณอุราฮาระเนาะมีคุณโยโรอิจิอีก แล้วก็เอ่อซาราคิเคมปาจิก็มีแล้วก็ตัวไอเซนนะครับจากตู้อืมประมาณนี้อันนี้คือตัวละครจากเอ่อตู้ standard banner เนาะที่เราสามารถใช้เพชรในการ สุ่มหาได้นะครับแล้วก็ เอ่อ ตัวละคร หนึ่งอีกหนึ่งตัวก็คือต้องใช้ ใช้ช็อกโกแลตเนาะเออกล่องช็อกโกแลตในการซื้อนะครับอืม เอ่อซึ่งตัวละครเนี่ยพี่พี่ไม่รู้จักชื่อน้องเขานะครับอืมอ่าเนี่ยประมาณเนี้ย จะต้องใช้หนึ่งแสนกล่อง ช็อกโกแลตเนาะอืม ในการแลกตัวละครตัวน้องมานะครับอืมประมาณนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวละครจาก ลิฟต์ ก็คือเป็น เป็นอีเวนต์ใหม่นั่นเองเนาะเนี่ย ซึ่งอีเวนต์ใหม่เนี่ยมันจะสุ่มทุกๆประมาณพี่ไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงเนาะมันถึงจะออกมาเนาะ เท่าที่พี่เห็นก็น่าจะ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งพอถึงเวลาที่ประตูมัน drop มาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณข้างบนตรงที่พี่เอาเมาส์วงกลมไว้เนี่ยเนี่ยหนึ่งประตู เนี่ยสองประตูแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ตรงนี้อ่ะเนี่ยสรุปแล้วน่าจะประมาณสี่มั้งเท่าที่พี่เห็นในในคลิปของต่างประเทศนะครับ อ่ะแต่ข้อมูลตรงนี้พี่ไม่ชัวร์เนาะ อ่ะแต่พี่ก็บอกไว้นะครับ แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือ จาก story ใหม่นั่นเองก็คือเป็น story ของเรื่องบีทนั่นเองเนาะ อืมเป็นเราต้องไปเล่น Legend Stage นะครับ Act ที่สามเนาะเพื่อที่จะปลดล็อกตัวละครปู่ยามะนั่นเองเนาะซึ่งโอกาสออกก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวปู่ยามะเนาะ อ่า ซึ่ง Legend Stage เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับอืมหลังจากที่เรากด Create Match มาแล้วเนี่ย มันจะมี Story ตรงนี้แล้วก็ Legend เนาะซึ่ง Story ใหม่ที่เพิ่มมาก็เป็นของ Beat นั่นเองอ่าเล่นให้จบนะครับ แล้วก็มา Legend Stage นะครับสำหรับใครที่เอ่อคนที่เข้ามาเล่นใหม่แล้วหา หา Legend Stage ไม่เจอนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เนาะตรงที่เมาส์พี่วนๆเนี่ยอืมตรงนี้ เราก็คลิกไปนะครับแล้วก็มาเล่น อ่า Legend สุดท้าย Act ที่สามนะครับเพื่อปลดล็อกปู่ยามาเนาะโอกาสออก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืม อันนี้คือตัว Secret ตัวแรกเนาะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว ยูฮาบัตนั่นเองซึ่งยูฮาบัตก็อย่างที่พี่บอกไปเลยก็คือได้จากอีเวนต์ตรงประตูตรงนี้ที่เราต้องไป ที่เราต้องไป ลงมาซึ่งโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์พี่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าพี่ยังไม่ได้ลงเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลา ค่อนข้างใช้เวลาในการรอประตูเนาะเพราะบางครั้งพี่ก็ไม่ว่างเหมือนกันที่จะเข้ามาลงนะครับ แล้วก็ Battle Pass ทำการรีใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีสองตัวละครใหม่จาก Battle Pass เนาะจากเวลยี่สิบห้าแล้วก็เวลห้าสิบนะครับ ซึ่งสองตัวนี้พี่ไม่รู้ว่ามาจากเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าพี่พี่ไม่น่า ไม่น่าจะได้ดู เนาะก็คือไม่เคยดูนั่นแหละ แล้วก็มี shop ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างก็คือ Love Shop นะครับนี่ซึ่งเอามาแลกของต่างๆนานาได้ตามนี้เนาะแล้วก็มีประตูที่ใช้สำหรับการหาช็อกโกแลตเนาะ มีทั้งหมดกี่ tier เนี่ยอันนี้พี่ยังไม่ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าให้พี่เดาๆก็น่าจะมีถึง tier ที่สิบเนาะประมาณนี้ ซึ่งเล่นประตูเนี่ยมีโอกาสได้ตัวรับไหมอันนี้พี่ไม่ทราบนะเพราะพี่ยังก็ยังไม่ได้ลงเหมือนกัน พี่ก็เลย เอามาทำคลิปให้น้องๆดูก่อนนะครับแล้วก็ เอ่ออีก shop หนึ่งก็จะเป็น Rift Shop เนาะที่เรา ลงประตูประตูลับเนี่ยเนี่ยจาก Rift Rift spawn ตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาของมาแลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของที่สามารถแลกได้นะครับประมาณนี้เนาะ เอ่อซึ่งถ้าหากว่าแลกครบแล้วเนี่ยเขาจะรีหรือเปล่านี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะมันไม่มีเวลาบอกเลยเนี่ย ว่ามันจะรีไหมนะครับ ประมาณนี้ สิ่งที่ เอ่อเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่งเนาะก็จะเป็นการ การใส่ cosmetic ที่สามารถ ใส่พร้อมกันสองคอร์สได้นะครับอืมก็ถือว่า ดีเหมือนกันแล้วอันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใส่ใส่ cosmetic เนี่ยใส่ทั้งหมดเลยหรือเฉพาะแอนิเมชันโมเดลหรือเอฟเฟกต์นะครับอ่าสมมติว่าพี่ใส่แค่อ่าโมเดลแล้วกันอ่าพี่กด apply ไป อ่า อันนี้ก็จะมาเป็นโมเดลเนาะ ดีนะ แต่ว่า ดู <laughs> มันดูแข็งๆยังไงก็ไม่รู้เนาะน้องๆ เอ่อ ขออภัยนะพี่เผลอพูดน้องๆอยู่แหละ ก็ทุกคนแล้วกัน เนาะทุกคน เนี่ย มันดูแข็งๆยังไงก็ไม่รู้นะ แล้วก็สมมติว่าพี่จะใส่ คอร์สอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกัน เป็น เอ่อ แอนิเมชันเนาะ อ่ะ กดไป อ่า เห็นไหมครับ ถ้าแอนิเมชันเราก็เปลี่ยนแล้วเป็นกอดอกเหมือนเกียวกาเมสเลย เอ่อ นี่ก็คือลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งที่ทางเกม เอา เอาเข้ามาให้เนาะ อืม แล้วทีนี้มันถอดออกยังไงทีเนี้ย <laughs> เอ้ย มันถอดออกยังไงครับ ฮัลโหล มันไม่มีถอดไหมเนี่ย มีถอดป่ะ อ้าว ใส่แล้วใส่เลยอ่ะ ไม่มีถอดอ่ะ ถามจริง เดี๋ยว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  เอาละครับ เดฟเขาลืมใส่ปุ่มถอดมาหรือเปล่าเนี่ย ถอดชุดคอร์สเนี่ย ใส่แล้วใส่เลยนะครับ <laughs> ถอดไม่ได้นะ อ่า อันนี้ต้อง ต้องรอเดฟเขาปรับปรุงนิดนึง ตามสไตล์แวนการ์ดเช่นเคยนะครับ อ่า หรือ หรือ หรือถ้าใครแบบรู้ว่ามัน มัน มันถอดยังไงก็บอกพี่ได้นะ แต่ว่า อ้าว เดี๋ยวนะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า สมมติอย่างนี้ ปึ๊บ ถ้าเราไม่คลิกอะไรเลยอย่างนี้นะ กด apply อ๋อ โอเค วิธีถอดนะครับ อ่า สมมติว่านี่เราใส่แล้วนะ วิธีถอดก็คือเรามากด equip ใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าไปคลิกอะไรเลยตรงนี้นะครับ เนี่ย อย่า อย่าให้มันเป็นสีเขียวเนาะ อ่า เสร็จแล้วเรากด apply ไป มันก็จะเป็นการถอดชุดคอร์สแล้วนะครับ <laughs> โอเค ถือว่าเรียวๆเลย ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ ส่วนต่างๆนานาเนี่ย เขาก็มีเพิ่มระบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นการดู stat ละกันนะครับ สมมุติว่าเราจะ อีโว ตัวละครเนี่ย อ่ะ อันนี้พี่ลองเฉยๆเนาะ อ่ะ stat ฟูบุกิเนี่ยเป็น C บวกข้างบนนะครับ เออ เป็น C ข้างบนธรรมดาเนาะ หลังจาก อีโว เนี่ย stat ก็จะเปลี่ยนเป็น B นะครับ อ่า อันนี้คือเกมเขาทำกิมมิคเล็กๆน้อยๆมาให้เราดูเนาะ ว่าเออ stat ถ้าเราอัปเดตแล้ว อัปเกรดตัวละครหรือ อีโว แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างนี้เนาะ โอเค อันนี้ก็กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ สิ่งที่หายไปนะครับ ก็คือตัวละครอย่าง ตัว ดีโอ เนาะ หรือ ดีโอโก้ นั่นเอง จาก อ่า จากเลด เลดโจโจ้นั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งใครที่ไม่มีเนี่ยก็ เสียใจด้วยนะครับ เอ่อ เนี่ย ตอนเนี้ยเกมเข้าออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัว ดีโอ เนาะ เนี่ยตัวเนี้ยตัว ดี โอ เนี่ยตอนนี้เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือกลายเป็น limited แล้ว รอรอแค่เกมเพิ่มระบบเทรดเข้ามานะครับ อืม ตอนนั้นก็น่าน่าจะได้เทรดกันละมั้ง แต่แต่พี่ไม่แน่ใจนะว่าเกมเขาจะเอาระบบเทรดเข้ามาไหมนะครับ อืม ต้องรอดูในอนาคตเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หายไปในอย่างแรกเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้ว่ามีอะไรหายไปบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะ หรือว่า ใครที่มีความรู้ที่เพิ่มเติมจากเนี้ยว่าพี่ลืมพูดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เราก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับ เพราะว่า อย่างที่พี่บอกไปในช่วงต้นคลิปเนาะ เพราะ พี่ไม่ค่อยแบบ เอ่อ มีเวลามาหาข้อมูลเยอะนะครับ เพราะงั้น ก็เข้าใจพี่นิดนึงเนาะ เพราะว่าพี่ก็ทำงานหลายอย่างนะครับ กว่า กว่าจะลงคลิปได้ กว่าจะหาข้อมูลมาได้เนาะ เพราะงั้น มันต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ อืม เพราะงั้นการที่พี่มาอัดคลิปให้น้องๆดูเนี่ย หรือหาข้อมูลเนี่ย พี่ก็เสียเวลาไป สองชั่วโมงแล้วนะครับ อืม เพราะงั้นเข้าใจพี่นิดนึง เพราะงั้นข้อมูลมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ให้ดูเป็นแบบแนวทางหรือเป็นแบบฟังคร่าวๆก็ได้นะครับ ส่วน เอ่อ ใครที่ เอ่อ ฟังแล้วหรือไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะ เพราะว่า พี่ก็พยายามพูดให้รู้เรื่องที่สุดแล้วนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แหละ เจอ เจอกันใหม่ในการรีวิวตัวละครนะครับ น้องๆ เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ โอเค บ๊ายบายครับ